ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมวันนี้ก็มาที่เดิมนะครับวันนี้นะฮะมาที่ โรงเรียนสอนขับรถนะครับเจริญผลนะครับ อยู่อำเภอกมลาไสยนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเอาเครื่องนะครับมาเอาเครื่องกันเลยจะถ่าย คลิปบรรยากาศนะครับทาง โรงเรียนนะครับโรงเรียนสอนขับรถนะครับอยู่ตรงนี้นะ ฮะใครอยากมา สอบใบขับขี่นะครับมาฝึกหัดขับรถก็มานะครับมาเลย นะฮะอยู่ แถวอำเภอกมลาไสยนะเส้นกมลาไสยไปกาฬสินธุ์นะครับผมอยู่ฝั่งซ้ายมือถ้ามาจากกมลาไสยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาถึงแล้วครับผมเดี๋ยวเข้าไปเลยครับเพราะว่ามันไม่ไกลนะครับจากร้านจากบ้านนะครับ ก็วิ่งเข้ามานี่ก็ประมาณ10 กิโลครับ10 กิโลนะฮะไปเดี๋ยวเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูซีรีส์คันนี้ครับ ซีรีส์700ครับ เนี่ย ซีรีส์700ครับ ตัวนี้เป็นช่วงล่าง จีนนะฮะน่าจะเป็นจีนช่วงล่างนะครับแต่เครื่องหัวนะครับเป็นของญี่ปุ่นนะครับเป็นของซีรีส์ อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันกี่แรงม้านะครับ นี่ฮะ เขาเปิดไฟอย่างวะ ห้ามเข้าวะ นี่ฮะ ซีรีส์700นะฮะ มันจะ ตัว2คานนะครับ จะมี2คานกับ คานเดียวครับนะฮะ10 ล้อกับ12 ล้อครับเป็นหัวลากทั้งคู่นะครับ สีออกเขียวโกเบครับ ทะเบียนได้มาแล้วนะครับทะเบียน แกได้มาแล้วนะฮะ เขาให้เข้ามาทางนี้ปะเนี่ยนี่ฮะโรงเรียนสอนขับรถนะครับใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็ รู้ดีครับ ผมจำไม่ได้นะครับสองคันนี้ว่ามันเครื่องกี่แรงนะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะครับ สองคันนี้นะฮะ แกขายนะครับติดต่อมาทางโรงเรียนได้เลยนะฮะ ไป เดี๋ยวเข้าไปชมครับ นี่ฮะ โรงเรียนผมเคยมารีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วนะ นานแล้วล่ะนะฮะ โรงเรียนเจริญผลสอนขับรถครับ เขาก็โทรมาหาผมนะผมก็ไม่รู้ <laughs> จะทำใบขับขี่อันนั้นอันนี้ได้ไหมผมก็ไม่รู้นะครับ ต้องโทรมาสอบถามเองนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้ติดเบอร์โทรไว้นะ เนี่ยเบอร์โทรอยู่ข้างรถครับเบอร์โทรอยู่ข้างรถ นี่ฮะโอ้สอนขับรถนะครับวันนี้ ไปแล้ว นี่ฮะ รถแกหลายคันนะครับผม ร้อยครับรถแกวิ่ง โรงงานบ้างวิ่ง ทัวร์บ้างนะครับ เนี่ยคันนี้เอามาทำอะไรเนี่ย จึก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 มาเลยอันแน่ FC บอกว่าถ้า ไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์คลิปไหนแสดงว่าของปลอมคลิปนั้น <laughs> นะฮะ ดับไปแล้วนะฮะ นี่ฮะสอน โรงเรียนแกมีหัวลากด้วยนะครับนะฮะ สอนหัวลาก เขาเรียกอะไรทอนะฮะ6 ล้อก็มี มอไซค์ยัน พ่วงครับ ยังไม่ดับเลย ครับผม อ๋อทำความสะอาดแล้ว ล้าง อันนี้ ลองเด้อรถคอยเด้อ สวยมากครับคันนี้10 เมตร น่าไปวิ่งนักเรียน กำลังดีเลยไม่สูงนะครับ ไม่สูงไม่ยาว ชนวะนั่น เกียร์ออโต้ทีนี่ ลมมาเปิด อ่ะ มาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับโทรศัพท์เดี๋ยวขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อน มาต่อครับรับโทรศัพท์แล้วมาเสียงยังไง ตะย่านนะ เอาทำความสะอาดครับ บ่ใส่น้ำยามาเวียนมาสีดใส่ปะ เอาได้ยินบ่บุ <laughs> โอ้ เนี่ยฮะถ้าอย่างนี้เอาน้ำยามาวินใส่เนี่ย เงาวับเลยครับเนี่ย น้ำมันคราบอย่างนี้นะครับ ล่างคักแท้
ล่างทีแล้วก็ปั่น
<laughs>
ล่างออกแล้ว
โอ้ขอต่อคัสซีนี่ต่อหน้าคัสซีมาโอ้ยึดน็อต พญาน็อตเลยทีเลยมาดูครับ หาที่ขันก็ไม่ได้ โอ้คันนี้สวยแล้ววะ รถทัวร์จีน ห้อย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 ยังอ่ะ ถอยต่ำกันเด้อ โอ้มาตรฐานนะว่าคาลอกไหม
เรื่องนี้มัน
ฮะ
พ่ออะไรมัน
เอาไปทางไหน
ท่านแม่คนถอยรถออกให้เจ้า
โอ้คันนี้เด้ คันนี้เขา มาเดี๋ยวถอยรถกันครับ โอ้โหสีสดมากเลย ถ้อยเสียจะยาวไปไหน <laughs> ลื่นออกมาเป็น10 นิ้วเลย อย่างสวย6 ล้อคันนี้เห็นยังไง หอมนะวะ
ไปเลยยกไปเรื่องอีก จัมโบ้
โอ้โหเครื่องอะไร เต็มมะยะเครื่อง
เอาไหนล่ะ
เอาทางไหน เนี่ยมาเอาเครื่องตัวนี้ครับ EH 700
เดี๋ยวจะมา เอาเครื่องให้เดี๋ยวเพิ่นกัน
ใบพัดไม่ใส่
ฮะ อะไรเงี้ย
EH 700 6 เกียร์เลยตัวนี้ครับเนี่ยเครื่อง มืดไปหน่อยข้างนี้นะฮะ คันเครื่องตัวนี้ขับมาจาก นครสวรรค์เอ้ยไม่ใช่นครสวรรค์อะไรอย่างวะ ขับมาจาก
ออกไปนอกกูละเอา
พิษณุโลก มึงเด้อตกหลุมนะ หัวเสียบปักมาเด่น
รอดตกล่องเด้อ
<laughs>
ลองเอาขึ้นมาได้เลย เอาเลื่อนมาสิจังไรไว้ก่อนมาได้เนี่ย
ครับ
เอาจังหวะนี้ละ
โอ้ แจ๋ว ครับ เดี๋ยวถอยรถกันนะฮะ นี่ฮะ คือเครื่องตัวนี้เราขายรถมานะครับเราไม่ได้ขายเครื่องเกียร์นะครับเฮียจะเอา เฉพาะ ตัวถังกับคัสซีทะเบียนนะครับคันที่เขากำลังล้างอยู่นะครับ เป็นพิษณุโลก สายพิษณุโลกหนองตุ่มนะฮะ โอ้งานเพิ่งทำมานะครับสี คันนี้ รถแอร์ เครื่องแดวูครับ เนี่ยคันนี้แกก็จะทำ วางเครื่องวางอะไรเสร็จก็ จะทำ ไปใช้งานที่ ร้อยเอ็ดนะครับ โรงงาน มาดูเครื่อง แดวู โอ้แท่นเนี่ยแจ๋วเลย เอ้ยสแกนเนียครับตัวนี้ไม่ใช่113วะเนี่ยสแกนเนียนะฮะ เนี่ยปั๊มลม ยังใหญ่เลย แกไม่ขายครับเครื่องพวกนี้นะ เพราะว่ารถแกหลายคันแกทำไว้ทำเป็นอะไรนะครับนี่ฮะสแกนเนียตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> แดวู นะฮะ จำผิดจำถูกครับ แดงจึงครึ่งเลย ตัวนั้นก็แดวูครับ แต่ตัวนั้นไม่มีโบ มีโบไหมเนี่ยตัวนั้น โอ้มีเหมือนกันครับ เนี่ยไอเ700ตัวนี้ เพิ่นสิวางตัวนี้บ่ใส่คันนะ เพิ่นสิวางเครื่องอย่างใส่คันนะ ฮะ เครื่องตัวใด คันนั้นละคันที่ซื้อมาใหม่
เดี๋ยวพวกผีใส่เอาพี่โหใส่เยอะเลย
อ๋อ
มีสองเครื่องเยอะ
เอาอยู่นี่แหละบ่ใส่ เอาอยู่นี่ตีใส่ฮะ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
โอ้ อันนี้เฮ็ดอย่างนี้
มาตู้ มาตู้เก็บของ
โอ้
คือพอดมั่งออกพอดเขาไปซ่อมง่ายๆมันเอาไว้ก็บ่ได้ใส่หยัง
โอ้ โอ้คือเอาออกแบบนี้เลย
เลาะออกเปิดออกไปเลย
อันนี้แล่นใส่นี่คันนี้
เรียนโรงงาน
อ๋อ
พนักงาน
อันนี้เพิ่งเห็ดได้นี่ไหม
เนี่ย
ยังไม่ได้เห็นอยู่ได้นี่นะบ่ โอ้พื้นปูน ดีอะ พื้นปูน แต่ ถ้าไปพื้นปูนอยู่ร้านเนี่ยมันมีฝุ่นมีอะไรนะครับใช่ไหม
ข้างในบ่รุ่นยังว่าให้เขาทำความสะอาดข้างในรถก่อน
ข้างไหน
บอกสิท้ายนั่นล่ะ
โอ้
ให้เราบ่อยู่เขาเรา
มาเฮ็ดให้ยัง
ฮะ
เฮ็ดทำความสะอาดให้ยัง
ไว้มันบ่เป็นตะเบิงเนาะ
<laughs> เพิ่นสิขายติ
รถมันจอดไว้เป็น10 ปีหรอ
บ่
ต้องเอาออก
อืม
เอาออกเอาออกแล้วมันก็สิได้ตั้งเสาตั้งหยังไหมตั้งโค้งไหมวัดนี่
หลุดลงไปสิเลย
ต้องตั้งโค้งตั้งหยังไหมเบิด เพราะฉะนั้นก็บ่ได้
ตัดออกเลยวะ
มันมีหมองออกของมันอยู่
อันนี้เฮ็ดหยังนี่
บันได
เฮ็ดโอ้บันไดมันสุด
เนี่ย
โอ้ อยู่นี่เขาไม่ได้รับซ่อมครับ ทำแต่ของตัวเองนะครับ พวกสีพวกอะไรเขาไม่ได้ซ่อมหรอก ตัวถังตัวอะไรครับเขาทำนิดๆหน่อยๆนะครับซ่อมนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าพวกนั้นเขาก็ส่งไปโคราชส่งไปอูใหญ่ๆอูที่เขารับทำประจำครับ เนี่ยบรรยากาศครับ อูเจริญผลปะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมพาไปชม รถบัสส่ง ปัตตานีคันแรกของอู่เชิดชัยนะครับเคยเห็นไหมครับ เฮียเจริญผลบอกว่า เป็นคันแรกเลยนะครับผมที่เขาต่อนะฮะ ที่เขาต่อ ของอู่ เชิดชัยเลยนะ พัดลมนะครับเป็นเครื่องท้ายผมก็ยังไม่เคยเห็นหรอกนะฮะเดี๋ยวค่อยชมนะครับ เดี๋ยวค่อยชม คลิปหน้าเดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผมเข้าไปนะครับพอดี อู่ข้างในมันไม่มีคนอยู่ นะฮะ มีรถไวเลอร์อยู่ตัวหนึ่งครับ ก็เลยไม่กล้าเข้าไปนะฮะไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมใครหาเครื่องนะฮะ EH 700อยู่นะฮะตัวนี้นะฮะมีหลายตัวอยู่นะครับมีหลายตัวอันนี้สภาพนี้ก็ยังไม่ได้ล้างนะครับ นะฮะไป มีใบคุ้มครับตัวนี้นะฮะ ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายนะครับผมคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ